ไม้ขีดไฟเหรอ เอ๊ผมคุ้นๆว่าผมเคยเจอวิดีโอจาก Tiktok อันหนึ่งนะครับ เป็นการละเล่นเกี่ยวกับไม้ขีดไฟนี่นะครับ ถ้าจะไม่ผิดมันเรียกว่าจรวดหัวไม้ขีดครับ ว้าว ฮ่าฮ่า Infinity ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะต้องมีผู้ปกครองดูแลเวลาเราเล่นอันนี้นะครับ หรือไม่ก็ชวนพ่อแม่มาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่คิดว่าตัวเองโตมากพอแล้วก็จัดไปครับลองเล่นดูครับ ยังไงการเล่นกับฟืนกับไฟก็เป็นอันตรายนะครับ ขอให้มีสติตลอดเวลาในการเล่นนะครับ ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เราไปดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนดีกว่าครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงผลออกมาเป็นยังไงครับ อ่ะมานี่นะครับค้างก่อนนะครับนี่ครับ I made this match rockets when I was younger ครับ ผมเล่นแบบนี้เมื่อตอนเด็กๆครับไอ้มันเหมือนคนไทยเลยเนี่ย คนไทยก็เล่นกันแบบนี้ครับ อ่ะเท่าที่ดูเฟี้ยวไหมดูเหมือนแบบฐานปล่อยจรวดอะไรอย่างนี้นะครับ เราลองดูครับว่ามันเป็นยังไงครับเฮ้ย ว้าวเฮ้ย พุ่งเฟี้ยวมากเลยอ่ะอ่าวิธีการทำครับนี่ครับตัดหัวโอ้โหหัวไม้ขีดเขาใหญ่จัง ตัดหัวไม้ขีดมาครับ แล้วก็ตัดฟอยล์มาห่อไว้ในฟอยล์พร้อมกับก้านไม้ด้วยครับ ให้เป็นเหมือนที่ยิงจรวดนะครับ แล้วก็พับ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 ครับ จากนั้นก็บิดบิดบิดนิดนึงครับ แล้วก็นี่ครับเอามาต่อเป็นฐานยิงครับ จุดไฟ จากนั้นดูครับ อ้าวเฮ้ยจบซะงั้น เอาวนกลับไปตอนแรกใหม่ก็ได้อะไปอยู่ฟู่เป็นแบบนี้ครับเฮ้ยฮู้ว้าวเจ๋งนะเป็นจรวดไม้ขีดอย่างเฟี้ยวเลยครับแต่อันดับแรกคือทำไมหัวไม้ขีดเขาถึงใหญ่ขนาดนั้นน่ะบ้านเราไม่มีแม่หัวไม้ขีดใหญ่อย่างงี้ผมจะไปหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูครับทำไมลองไม่รู้นะครับไปเราไปทดลองทำกันดูดีกว่านะครับซึ่งผมคงต้องใช้ไม้ขีดแบบธรรมดาเล็กๆเนี่ยครับเดี๋ยวเอาหลายๆก้านหน่อยละกันให้มันเยอะหน่อยละกันนะครับโอเคไปเราไปดูกันอ่ามาครับทำกันครับคือในวิดีโอเขาอ่ะเป็นไม้ขีดที่ก้านใหญ่มากครับก็แต่เรามีก้านเล็กก็ไม่เป็นไรก็ใช้สักสามอันแล้วกันสามอันน่าจะกำลังสวยงามนะครับหนึ่งสองสามนะอ่าได้มาสามอันเห็นเขาว่าใช้แต่หัวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตัดแต่ตรงหัวออกมาพอเนาะใช้หัวเล็กๆนิดนึงสามอันเออเอาไหนอ่าใช้สามหัวแบบนี้พอเนาะเราก็พักไว้ก่อนครับนี่ก็เอากระดาษฟอยล์และไม้ผมมีไม้เสียบลูกชิ้นนะมันก็น่าจะใช้ได้อะนะกระดาษฟอยล์กับไม้เสียบลูกชิ้นมาครับแล้วก็เล็งขนาดประมาณพอดีพอดีเลยเนาะตัดไป อ่าแล้วเราก็วางแบบในคลิปวิดีโอเขาเลยชึบชึบชึบนี่อ่าให้เป็นหัวอย่างนี้กำลังสวยเลย แล้วก็ม้วนครับม้วนเข้าไป ตรงนี้ผมคิดว่านะมันจะพุ่งอย่างนั้นได้เราต้องม้วนให้แน่นมากๆนะครับแล้วก็ตรงหัวนี่ครับเขาไว้พับเป็นจีบเข้ามาครับพับเข้ามาพับเข้ามาพับให้แน่นๆด้วยนะครับเขาบอกว่าต้องให้แน่นมากๆนะถ้าไม่แน่นแบบจะไม่พุ่งนะครับอ่าโอเคนี่สวยงามนี่หัวจรวดของเราได้แล้วนะครับอ่ามองเต็มก็จะเป็นอย่างนี้สุดยอดทีนี้ก็พร้อมแล้วเรามาลองยิงกันดูเลยครับมาเรามาทำกันเลยครับตรงนี้ผมคือตั้งระดับเทียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำตามวิธีของเขาเป๊ะๆเลยนะนี่ครับเอาติดกับกล่องไม้ขีดอย่างนี้เลยใส่เข้าไปปุ๊บกะระยะให้สวยงามแล้วก็วางให้มันแบบอยู่บนเนื้อเทียนนะนะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้กำลังสวยเลยครับ นี่ นี่ครับให้เป็นรูปแบบ นี่ครับให้เป็นรูปแบบนี้เลยครับแล้วเราก็จุดไฟจัดไปได้ นี่ครับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จุดไฟจัด นี่ครับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จุดไฟจัดไปได้เลยครับอ่ะมาดูกันเลยครับตรงนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเล่นกับฟืนไฟอันตรายนะครับยังไงก็ต้อง safe ให้มากที่สุดนะครับนี่ที่ผมตั้งกล้อง slow motion ไว้ด้วยจะได้เห็นกันไปชัดๆเลยนะครับโอเคงั้นเรามาจุดกันเลยนะครับมาดูนะครับว่ามันจะออกเป็นยังไง โอเครอดู วู้ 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 วู้ฮะยังเฟี้ยวเลยครับพุ่งแบบปุ๊บไปเลยครับอ่าเดี๋ยวอันดับแรกเรามาดูแบบ slow motion กันก่อนแล้วกันนะครับ ว้าอย่างเท่เลยครับเฟี้ยวอ่ะนี่ดูที่หัวจรวดของเราครับนี่ นะครับก็คือแน่นอนครับมันก็ไหม้ตามภาษาของมันไปนะครับแต่เห็นไหมครับพอมันพุ่งแบบฟิวเลยครับฮ่าเจ๋วมากเฮ้ยสนุกนะครับซึ่งถามว่าอันตรายไหมจริงๆมันก็ไม่อันตรายมากเท่าไหร่ครับเหมือนเอาไฟจุดหัวไม้ขีดนั่นแหละครับแต่เราเอากระดาษฟอยล์เข้ามาห่อไว้ก่อนเพื่อให้มันเกิดแรงดันขึ้นนะครับปกติเวลาหัวไม้ขีดมันติดไฟอ่ะมันก็แบบมันแบบฟู่ขึ้นมาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้มันไม่รู้จะไปไหนครับมันดันไปข้างหน้าไม่ได้มันติดอ่ะมันเลยต้องพุ่งออกข้างหลังและข้างหลังเราก็ปิดไว้อ่ะสุดท้ายมันเลยต้องดันไม้กลายเป็นจรวดพุ่งออกไปอย่างนี้ครับสุดยอดเลยครับมันอาจจะเป็นหลักการทำงานพื้นฐานของพวกพลุดอกไม้ไฟตามพวกงานเทศกาลปีใหม่อะไรที่เขาซื้อขายกันเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเออก็โอเคครับก็สนุกไปอีกแบบนะครับจรวดหัวไม้ขีดครับย้ำอีกรอบครับเล่นกับฟืนไฟต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอ้โห ไม่เผาไปเนี่ยลืมลืมลืมว้าวได้จริงครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับจรวดหัวไม้ขีดเป็นความจริงครับโอ้ยเอาไปเล่นกันได้นะครับยังไงก็เอาไปเล่นกันได้นะครับแต่จังหวะเล็งต้องเล็งให้ดีนะทางที่ดียิงไปทางกำแพงหรือต้นไม้อะไรก็ตามอย่าเล็งไปทางคนนะครับโอเคมองอย่างเงี้ยโดนคนอาจจะไม่เจ็บแต่ใครจะไปรู้ครับอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับไม่ได้สะเก็ดไฟอาจจะมาติดผมผมไหม้ทั้งหัวเลยมีโอกาสนะครับทางที่ดีเล็งไปทางกำแพงหรือต้นไม้หรือน้ำอะไรก็ได้นะครับอย่าเล็งไปทางคนหรือสัตว์นะครับด้วยความปรารถนาดีจากเพื่อนซี้ตัวแสบฮ่าฮ่า Infinity โอเคครับก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรอีกคอมเมนต์บอกมาครับหรือไม่ก็แท็กวิดีโอมาทาง Tiktok ทาง Facebook ทาง YouTube ทุกไหนก็ได้บอกมานะครับเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่องผมจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับได้ก็บอกได้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะจ๊ะไม่เคยหลอกไม่เคย fake อยู่แล้วครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปทำอีกสักสองสามอันดีกว่าสนุกดีอุ้ยชอบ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 จรวดหัวไม้ขีด